สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี
แมรี่ อึ้งรังษีนะคะ สวัสดีค่ะ
กับรายการคบบัณฑิต Meet Mary นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาให้ไอเดียหรือข้อคิดความสำเร็จนะครับ ในหัวข้อเรื่อง วิธีเอาชนะความรู้สึกด้อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับ น้องๆที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่หรือเป็น กำลังสร้างตัวขึ้นมาอยู่นะครับหลายคนเนี่ยอยู่ใน วัยที่กำลังกำลังเริ่มที่จะเป็น เริ่มที่จะโตขึ้นมาเนี่ยก็ก็จะต้องมา ประสบกับปัญหาด้านนี้ก็คือว่าผมเองก็เคยเจอนะตอนเด็กๆก็คือว่าเราเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆเรามองรอบๆข้างไปแล้วเราก็เห็นเพื่อนๆเก่งกว่าเราทั้งหมดเลยเรามักจะเปรียบเทียบตัวเอง ตัวเราเองกับคนอื่นในแง่ที่ลบในแง่ที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยพลังหดตัวผมเองก็เคยเป็นนะครับตอนตอนที่เป็นอายุสิบสอง สิบสามอะไรเงี้ยก็แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเราเข้าแถวนี่เรายืนหน้าชั้นตลอดเลยเราเป็นคนตัวเตี้ยตลอดเลย <laughs> เราเป็นคนแบบตัวเมืองไทยนี่ก็มีอะไรแปลกๆนะชอบแบบว่าเอาเอาเอาเด็กมาเปรียบเทียบกันอยู่เรื่อยเลยโรงเรียนโรงเรียนแบบโอ้โหให้เด็กเข้าแถวนะต้องเรียนเรียงตามลำดับหัวไหล่เนี่ย
อ๋อ
ไอ้มันแย่มากมากเลยมันน่าจะเลิกระบบ บ้าๆนี้ไปได้แล้วมันทำให้เด็กเนี่ยคิดแบบคิดแบบเออผมเจอมากับตัวเองนะ <laughs> ก็เลยแบบมี กดกดดันนิดหน่อย <laughs> เออแบบว่าก็เลยเออ ตอนเด็กๆนี่อยู่หน้าแถวตลอดเลยแล้วก็แล้วก็เออเล่นกีฬาอะไรก็สู้เพื่อนไม่ได้อีกเออเตะบอลอะไรก็ได้ไม่ได้อีกเออแถมคนรอบข้างเราเนี่ยผู้ใหญ่อะไรก็ชอบพูดอยู่แล้วโอ้โหตัวเตี้ยเนี่ยเราเหมือนกับว่าทั้งชีวิตนี้ฉันฉันแย่แน่เลยทั้งชีวิตนี้ต่อไปเนี่ยฉันจะต้องเสียเปรียบคนอื่นตลอดชีวิตคุณคิดดูเออ ผมเนี่ยตอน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 เด็กๆนี่ก็เลยแบบว่าก็ อนาคตเนี่ยกำลังจะเป็นแบบนี้ละอนาคตก็แบบนี้มีวิธีนะครับมีวิธีที่จะเอ่อ สำหรับคนที่เคยรู้สึกด้อยขึ้นมาหรือเคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในแง่ไม่ดีเนี่ยมีวิธีที่สามารถที่จะเอ่อกลบในเรื่องนั้นได้และสามารถที่จะ ทะยานสู่ความสำเร็จได้นะครับข้อคิดก็คือว่าให้พัฒนาความเก่งในด้านอื่นจนเรื่องนั้นเนี่ยจนเรื่องเรื่องอื่นเรื่องที่เรารู้สึกด้อยมันไม่สำคัญไปเลยมันไม่มันมันไม่มันไม่เกี่ยวถ้าจะไม่เกี่ยวกับชีวิตกันเลยชีวิตนี้มันขึ้นอยู่คุณโฟกัสไปที่ไหนเท่านั้นเองพอคุณโฟกัสไปเรื่องที่คุณเก่งไปเรื่องที่ เรื่องที่คุณเอ่อมันให้แรงบันดาลใจคุณมันทำให้คุณมีพลังเนี่ยทำให้เรื่องอื่นมันเหมือนกับไม่ค่อยสำคัญไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าเรายิ่งไปโฟกัสตรงนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไปโฟกัสตรงนั้นด้วย <laughs> เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เราไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยจะโดดเด่นแล้วอย่างเช่นเรื่องที่ผมตัวตัวเตี้ยกว่าแมรี่เนี่ย <laughs> เป็นไงแมรี่ไม่ค่อยสนใจแล้วใช่ไหมจริงป่ะแมรี่
ไม่สนใจ
<laughs> เขาสนใจเรื่องที่เป็นจุดเด่นของผมมากกว่าจริงไหมแมรี่
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง จริงๆแล้วเราเราไม่ควรจะเปรียบเทียบตั้งแต่แรกนะคะ คือขั้นตอนแรกคือห้ามเปรียบเทียบเลยนะคะ
อืมอืม
อันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดผลดีนะคะ มันไม่ได้เกิดอะไรที่ดีเอ่อถ้าเรานั่งคิดโอ้คนนั้นทำทำนี้เก่งกว่าเราอันนี้ก็เก่งกว่าเรา
อืม
อันนี้
อืม
มันไม่ดีเพราะว่าโฟกัสของเราพลังสมองของเราไปไปอยู่ในสิ่งที่ลบนะคะไปอยู่ในสิ่งที่แย่เพราะฉะนั้นห้ามไม่ต้องเปรียบเทียบไม่จำเป็นนะคะเราก็นึกในสิ่งที่ค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบค้นหาในสิ่งที่ตัวเองเก่งนะคะเราก็โฟกัสพลังสมองไปในจุดนั้นนะคะไม่ต้องสนใจว่าคนไม่ต้องสนใจเลยว่าคนอื่นทำเก่งกว่าเรา
อืม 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 อืม
หรือเราเราเก่งกว่าเขา อันนี้ไม่ต้องคิดเลย
อ่า
แค่โฟกัสกับตัวเองว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราทำได้เราก็พัฒนาในสิ่งนั้นแล้วความรู้สึกด้อยนั้นมันจะค่อยๆหายไปนะคะ
อืม อืมอืม
อ่าเราจะเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วพอพอมีความมั่นใจขึ้นคือไปสู้กับเขาได้นะคะเราจะไม่จะไม่กลัวจะไม่เอ่อคิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะไปสู้กับเขาคือ
อืม อืมอืม อืม
คุณทำได้
อืมอืมโอเคก็สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นหรือมีเป็นพ่อแม่ที่มีลูกเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผมแนะนำชุดนี้ข้อมูลเจ๋งๆเกี่ยวกับการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ในนี้นะครับวัยรุ่นวัยสำเร็จก็คือวัยทำยังไงที่คุณจะเป็นวัยรุ่นแล้วสำเร็จได้เร็วกว่าชาวบ้านเขา Success Habits for Teens หรือว่าวิธีสร้างตัวจากอายุน้อยเป็นเศรษฐีก่อนสามสิบนะครับผมถ่ายทอดข้อมูลต่างๆที่ทำให้ผมสำเร็จเร็วเนี่ยถ่ายทอดลงไปในเพื่อที่ประหยัดเวลาให้คุณนะครับ
นี่วัยรุ่นวัยสำเร็จ
นี่
มาแล้ว
ถ้าคุณได้ยินเสียงอยู่ใน background นะครับนี่คนนี้คนนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พรทุกคนนะครับแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเราได้ในเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท โอ อาร์ จี นะครับ บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ดอท โอ อาร์ จี สแลช ช็อป นะครับแล้วสุดท้ายนี้ขอให้พรทุกคนนะครับให้ รักกันเยอะๆแล้วก็มีความสุขเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ